สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นการสาธิตโปรเจกต์ IoT นะครับ เครื่องวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ
โดย
แล้วก็โซนการเผาผลาญนะครับ โดยที่
นี่ครับ อันนี้ก็เป็นสูตรการคำนวณครับ
สูตรการ
อย่างแรกก็เป็น max heart rate นะครับ โดยผู้ชายกับผู้หญิงก็จะ มีสูตรคำนวณไม่เหมือนกันนะครับ โดย max heart rate ผู้ชายจะเป็น214ลบกับอายุนะครับ ส่วนของผู้หญิงก็จะเป็น209แล้วก็ลบอายุนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแบบ การคำนวณในการบอกโซนครับ ตามนี้เลยครับ ครับ ต่อมาก็จะเป็นการสาธิตการใช้งานนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ โดยจะมี2โหมดให้เลือกนะครับ เป็น Wi-Fi หรือว่าออฟไลน์ครับ โดยอันนี้ก็จะลองกดแบบโหมดออฟไลน์ดูก่อนนะครับ นี่ครับ ต่อมาก็จะเป็นหน้าเลือกเพศนะครับ อันนี้ก็เป็นเลือกเป็นเพศชายกด B เพศหญิงกด C นะครับ แล้วก็ใส่อายุครับ ครับ เพื่อแบบคำนวณ max heart rate นะครับ ต่อมาก็จะถึงหน้าวัดนะครับ ให้เอานิ้วแตะที่เซ็นเซอร์เป็นเวลา 25 วินาทีนะครับ ครับเมื่อครบ 25 วิก็จะเป็น BPM เฉลี่ยที่ออกมาแล้วบอกโซนนะครับ ว่าเราอยู่ในโซนไหน ครับ นี่ครับแล้วก็จะบอก แคลอรี่ที่เผาผลาญนะครับ ว่าโซนนั้นเผาผลาญไปเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นโซนที่1ครับเผาผลาญ210 แคลอรี่ต่อชั่วโมงนะครับ นี่ครับแล้วก็จะกลับมานั่นแหละครับ โดยต่อไปนะครับ จะสาธิตในการใช้โหมด Wi-Fi นะครับ ครับต่อมานะครับ ก็อันนี้ก็จะลองเป็นโหมด Wi-Fi นะครับ กด A นะครับ เพื่อเป็นการเลือก นี่ครับเมื่อเข้าสำเร็จก็จะเป็นการเลือกเพศอีกทีนะครับนี่ก็ใส่เพศไป แล้วก็ใส่ อายุนะครับ โดยดอกจันนะครับ ดอกจันจะเป็นการลบเลขนะครับนี่ก็ใส่ นี่ครับ กด A เพื่อตกลงนะครับ ครับ แล้วก็วัดเหมือนกันนะครับ นี่ครับแล้วก็จะแสดงเหมือนกันนะครับ เป็น เฉลี่ยนะครับ BPM เฉลี่ย แล้วก็จะบอกโซนนะครับ นะครับ แล้วก็จะบอกแคลอรี่เหมือนกันนะครับ ว่า สามารถเผาผลาญได้เท่าไหร่โซนนี้นะครับ 210 แคลต่อชั่วโมงครับของโซน1ครับ อันนี้ก็เสร็จครับ แล้วก็ส่งข้อมูลไปที่ ThingSpeak นะครับ โดย นี่ครับ วันนี้ก็วันที่ 9 ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือค่าที่เรา วัดมาครับ ก็จะมีค่า BPM เฉลี่ยนะที่เราวัดเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น BPM แบบ ในระหว่างที่วัดครับว่า มากสุดประมาณไหนนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนนะครับว่า ค่าที่วัดเนี่ยมันตรงกับโซนอะไรนะครับ ก็เมื่อกี้ที่วัดไปก็ โซน1นะครับ อันนี้ที่สูงๆก็ได้ โซน2นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นบอกแคลอรี่นะครับ ที่เผาผลาญต่อชั่วโมงเมื่อกี้ครับของ ที่ค่าสูงๆนี้ก็จะเป็น ของโซนที่2นะครับ อันนี้ก็เป็นบอกที่เราวัดเมื่อกี้ครับ ก็จะอยู่ที่ ประมาณ210นะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอเครื่อง ตัววัดไอชีพจรนะครับ ขอบคุณครับ